จังแต่เนี่ย <laughs> เขาเราเข้าไปไม่ได้แล้วก็เขาก็ตีสี่เขาก็เลยบอกว่าขอขอกำลังผู้หญิงที่จะไป เอ่อ
จับตำรวจกับตำรวจ เราผู้หญิงเราก็เลยออกไปก่อน
เอาผู้หญิงไปจับตำรวจ <laughs>
เป็นผู้หญิงโหเสนอหน้ามากเลย <laughs> ทีนี้ก็เลยออกไปกับเขาแต่ทีนี้ไปชาร์จแบตโทรศัพท์เพราะว่าโทรศัพท์ไม่มีจะโทรหาใครเผื่อฉุกเฉินนะคะ ก็ ชาร์จแบตไว้แป๊บนึงพี่เล็กก็เลยมาตามบอกว่า เอ่อตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่คุยกับตำรวจอยู่ตำรวจเขาบอกว่า นี่ก็เลยเข้าไปถามเขาบอกว่าเอ่อที่ตำรวจเข้ามาตรงนี้จุดประสงค์ยังไงคะ เพื่อที่จะมาสลายพวกเราเหรอคะเขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่สลายค่ะไม่ใช่สลายครับคุณผมเข้ามาเพื่อที่จะดูว่าไม่ให้พวกคุณใช้อาวุธนี่บอกว่าไม่มีอาวุธเลยเลยนี่มีแต่มือตบเนี่ยนี่ว่าเนี่ยอาวุธเนี่ยเอามือตบเนี่ย ไหนอะไม่ใช่ โอ้ยโหก็เลยไม่ได้ใช้อาวุธเลยทีนี้ก็เลยพากันร้องเพลงเต้นนี่ร้องไม่ไหวอันนี้ก็เลยนอน <laughs> นอนนี่นอนเลยนี่หลับไปได้ไงก็ไม่รู้เขาพากันร้องเพลงเต้นแล้วก็ตำรวจเขาก็นอนกัน ตำรวจเขาก็นอนกันนะคะแต่แต่แต่บริเวณของประตูห้าเนี่ยเขานอนไม่ได้เพราะว่า เขาแบบแต่เขาก็เหนื่อยกันนะคะเพราะเขาอยู่ตรงฝั่งคลองอะค่ะแต่พวกนั้นเขาอยู่หลบมุมเขาก็นอนได้เนาะฝั่งคลองก็ยืนเท้าอย่างเงี้ยนี่เดินกับพี่เล็กนี่เดินลุมดูพี่เล็กเราไปดูกันเถอะสังเกตการณ์ <laughs> ออกมากับพี่เล็กคนอื่นคนอื่นเขาก็พากันอยู่ข้างในกัน แต่แบบอยากรู้อยากเห็นนะพี่ชบาก็เลยสอดมาสอดมาทางนี้แหละ สอดเข้ามาดูกำลังเขา
อืม
อยากแอบมาถ่ายรูปแต่กล้องถ่ายรูปมันไม่ไม่เอื้ออำนวยเลยมันดำมากเลยแบบ
มืดแล้วกลาง